สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับสวัสดีครับ มาครับฮานอยเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นวันพุธ มีลาวพัฒนาด้วยครับ วันที่ 27 มีนา 2567 เหมือนเดิมครับ เรามารวยกันต่อ คำนวณให้สดๆ ฮานอยนะครับ ฮานอยกับลาวพัฒนาผมจะให้เป็น ชุดเดียวกันเลย ส่วนมากมันจะออก ชุดเดียวกันครับ ส่วนมาก ครับ ให้ มันจะมีชุดเด่นครับฮานอยลาวพัฒนานะ เด่น8รอง2 3ตัวนะครับ3ตัว จดได้จดนะครับ3 8 4 4 7 4 2 9 8 3 2ตัวนะครับจดได้จดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แคปด้วย2ตัว2 2 8 8 9 4 7 2 7 8 3ตัวเน้นตัวฟันนะครับ ตัวเน้นตัวฟันก็คือ 8 4 4 2 2 1ครับ เดี๋ยวผมจะให้แคป ผมจะให้แคป ประมาณ5วิ เน้นย้ำนะครับ8 4 4 2 2 1ครับ จะลืมนะครับฮานอยลาวพัฒนาชุดเดียวกัน เน้นย้ำนะครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 3:22 นาที ผมจะทำเป็นวิดีโอนะครับ ผมจะให้แคปนะครับ นี่ครับชัดเจนไหมครับ คงชัดเจนนะครับ ผมจะให้ดู ประมาณ3นาที3วิ ให้ดูนานไม่ได้ครับ ชัดเจนนะครับฮานอยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่27มีนา2567ชัดเจนนะครับ แคปได้แคปครับ ชัดเจนนะครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ แคปทันนะครับ สวัสดีครับ